สวัสดี เธอเด็กใหม่เหรอ เราไม่คุ้นหน้าเธอเลยอะ
ใช่ อยากทำความรู้จักฉันเหรอ
เราเกรซนะ เธอ
เคส เหม็นอับอะไรขนาดนี้เนี่ย
ว่าไง เธอชื่ออะไรล่ะ
เคส
อ๋อ ชื่อเหมาะกับเธอดีนี่
ขอบคุณ
ว่าแต่เธอพักอยู่ที่ไหนอ่ะ
ที่ถามกันตั้งแต่เจอกันครั้งแรกเลยเหรอ ไม่คุกคามกันหน่อยปะ
อ่าอืม
เธอลงจากโต๊ะเดี๋ยวนี้
ก็ได้ค่ะ
เอาล่ะ งั้นเรามาเรียนกันเถอะ วันนี้ครูจะสอนการ Clipping Mask ใน Illustrator นะ ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่เราทำงานส่งลูกค้า Animate เกินขอบ Artboard หยุดเล่นโทรศัพท์เดี๋ยวนี้ ครูกำลังสอนเธออยู่นะ ปิดโทรศัพท์ เอาโทรศัพท์เก็บไว้บนโต๊ะตัวเอง อาชิรัชยา
ไม่ค่ะ จะเล่นต่อ
เธอคิดว่าเธอใช้โทรศัพท์ตอนเนี้ย เธอจะเรียนรู้เรื่องไหม
ถึงหนูจะเล่นโทรศัพท์ แต่หนูก็ยังฟังที่ครูพูดนะคะ
เธอออกไปข้างนอก
ค่ะ ออกไปก็ได้ค่ะ ถ้าครูอยากให้ออก จะเจอกันคาบต่อไปนะคะ บาย
เฮ้ยนั่นเคสนี่ไปนั่งกับเคสปะ
จะไปจริงดิคิดเหรอว่าน้ำให้นั่งด้วย
แต่เคสดูน่าจะเหงานะนั่งคนเดียวอ่ะไปเถอะ
เคส
นั่งด้วยได้ไหม
ตามใจ ฉันจะลุกละ
อ้าวไวจังกินอิ่มแล้วเหรอ
ไม่อิ่ม แต่คงกินต่อไม่ไหว มันคันคอ
ถามจริงเหอะ อย่าไปคบกับคนแบบนั้นเลย แม่งดูเอาแต่ใจตัวเองชิบหาย
ให้โอกาสเคสหน่อยดิเขาเป็นนักเรียนใหม่อ่ะอาจจะยังไม่ชิน อ้าวเคสไปไหนมา
ก็แถวนี้แหละ ไม่ได้ปีนรั้วไปข้างนอกก็แล้วกัน อะไร เป็นไร นิ่งอะไรขนาดนั้น
อ๋อก็เปล่าน่ะแค่ประหลาดใจหน่อยว่า รั้วมันสูงขนาดนั้นเธอจะปีนไปได้ยังไงกระโปรงก็ไม่ได้อำนวย
ก็ไม่ใช่อุปสรรคอะไรขนาดนั้นนะ
แล้วเธอกินข้าวหรือยังอะ
อืมกินละ
งั้น เธอจะเรียนวิชาต่อไปไหมอะ
เรียนสิ ถึงจะไม่ชอบที่นี่ แต่ก็ยังอยากเรียน
งั้นไปเลยปะจะถึงเวลาแล้ว
แกไปก่อนเลย เดี๋ยวฉันตามไป
โอเค
Hi
เคสเธอใส่ชุดอะไรมาเนี่ย
กูว่าผิด ฉันอยากใส่
ถ้าครูเห็นเธอตายแน่
ฉันกลัวที่ไหนล่ะ เออ วันนี้ฉันไม่เข้านะ ฉันเบื่อ
เธอจะไม่เข้าจริงเหรอ
คนอย่างฉันคำไหนคำนั้นจ้ะ บาย
อาชิรัชยา
ครูเองเหรอคะ อืม ไม่ชอบมั้งคะ
เธอไม่ชอบ เธอเลยไม่เข้าเรียน มันดูไร้สาระไปไหม ครูคิดว่ากา
การเข้าสังคมของเธอให้คะแนนเป็นศูนย์
เธอทำตัวแบบเนี้ยมันดูแย่มากนะ เธอไม่เคยคิดเลยหรือไง
พอดีสังคมที่หนูอยู่มันไม่ใช่แบบนี้ค่ะ คงปรับตัวไม่ได้ เอาจริงๆคุณโทรหาหนูก็ได้นะคะ ไม่ได้เห็นต้องมาที่นี่เลย เสียเวลาสอนเปล่าๆใช่ไหมคะ
ใช่
งั้นครูก็เดินตามหลังหนูมาก็แล้วกันนะ หนูขอไปก่อน คนดีจังนะพวกแกเนี่ย ทีหลังก็พูดกันให้เบาๆหน่อยนะ จะได้ไม่โป๊ะ
เรียนกวนดูอ่ะ เช่นฉันไม่แค่ทำไงเฮ้ยไม่ใช่
ยังไม่ใส่ใจอีกเหรอเงียบดิ
นี่เธอฉันขอดูงานศิลปะหน่อยดิ
อ้าวแล้วนี่หล่อนจะเอาไปดูทำไมยะ
ก็ฉันอยากดูเป็นตัวอย่างไม่ได้นี่ไง
อืมฮะ
เอ้ย
เอ้าหล่อนฉี่ของฉันทำไม อ่ะ อีผี ฉี่ของฉันทำไมยะ
เอานี่ใครมาทำงานขาดแบบนี้
มึงมันมีข้างล่างแล้วดิเคสอ่ะ
มันทำไม
นิสัยเสียให้ดูตัวอย่างงานอย่างเดียวเสือกฉีกงานกูเฉยอ่ะ
แรงมาก
มันเพิ่งเข้ามาวันแรกนะไม่ทำนิสัยที่แย่เลยอ่ะ
ก็อย่างว่าเออแล้วนี่มึงมันจะก่อเรื่องอีกเปล่าวะ
นี่แค่นี้ก็หงุดหงิดแล้วเหรอ
แล้วเธอยุ่งอะไรด้วย
พวกนั้นมันทำเธอหงุดหงิดเลยนะหงุดหงิดมันไม่ดีนะเครียดเปล่า
ฉันไม่ได้โกรธ มึงต้องการอะไรจากกู
ๆโมโหซะละ
เออ กูโกรธกูเกลียดกูไม่ชอบ
พูดความจริงได้แล้วเก่งจัง งั้นเธอก็อยากทำอะไรบางอย่างกับพวกนั้นสินะ
มึงเที่ยงแล้วไปโรงอาหารกันไหม
อะ
ปะ
นี่ เมื่อกินอะไรเสร็จกันมาไม่ใช่หรอ กินน้ำเลยไหมอะคะ
ไม่งั้นพวก
เฮ้ย
มึงทำบ้าอะไรของมึงเนี่ย
ก็เพิ่งกินอะไรเสร็จอะฉันก็เลยเอาน้ำมาให้กิน
เปรี้ยวหมดเลยมึง
เราจะจัดการอีนั่นยังไงดี มันดูเหมือนคนขาดการเลี้ยงดูยังไงอย่างนั้นอะ
ไม่รู้ดิ ตบมันเลยไหม
มึง มึงคงไม่อยากให้คนทางวิไลและคนข้างนอกมองเราในทางที่แย่ใช่ปะ
แต่ดูมันดีหน้ามันไส้ชิบหายเลย
ใครอ่ะ เข้ามาทำไม
ฉันจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับนางเคส เพื่อจะเป็นประโยชน์กับพวกเธอ
เราไม่รู้จักกันมาก่อนหน้าก็ไม่คุ้น
ฉันคินเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ หลังเคสได้ไม่กี่วัน เคสคงทำกับพวกเธอไว้แสบมากสินะ เอางี้ไหม เดี๋ยวฉันจะเล่าประวัติส่วนตัวของเคสให้ฟัง เอาหูเข้ามาใกล้ๆสิ
พวกมึงกูคิดอะไรออกละ
คินขอบคุณสำหรับ อ้าวหายไปไหนแล้ว
ไม่รู้ดิ
ผู้บ่าวเป็นหล่อจังเลยอ่ะ ห่วงบาสอ่ะยังมีโลแต่ห่วงยูอ่ะมีใจนะ หล่อมากเลยอ่ะมาห้องพี่ไหมจ๊ะหนู หล่อมากโอ้โห หล่อขนาดนี้ มาเอาเงินพี่ไปเลยดีกว่า มามาห้องพี่ดีกว่าเนาะ
ทำตัวแบบนี้แต่ก็ไม่มีเพื่อนคบหรอก
เฮียน่ารักจัด เดินดีๆนะจ๊บระวังตกหลุมรักนักบาสนะจ๊บไอ้
หน้าตาอย่างแก ผู้ชายเขาไม่มองหรอก
เอ้าลุยนอแตช
จะไปไหนล่ะจ๊ะคุณหนูตี
แล้วพวกเธอยุ่งอะไรด้วย
เดินคนเดียวมันเหงา ให้พวกเราสองคนอะ เดินเป็นเพื่อนวะ
แล้วมึงจะยุ่งอะไรกับกู
ทำตัวแบบนี้แต่ก็ไม่มีเพื่อนคบหรอก
แล้วไง กูไม่ต้องการเพื่อน
อ่ะ แล้วเกตเพื่อนเธอล่ะ
อีนั่นไม่ใช่เพื่อน
ก็คิดไปแล้วแหละว่าต้องพูดอย่างเงี้ย
ขอบคุณสำหรับคำตอบนะคะ
เอ๊ะ เกต เอ๊ะเกต เกต ก็ไอ้เกตบอกให้ฉันตามเป็นมันเนี่ยฉันอยากรู้ว่าแกจะมีบทบาทอะไรสำคัญกับชีวิตฉันนะปะ ใช่ สำคัญมาก
สำคัญของแม่ของฉันเนี่ย